สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับผมแล้วก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เราเล่าเรื่องผี อี พี สอง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับผมต่อจากที่ชาโดกับรัสนะครับได้บอกล่าท้าผีบอลกับบัสเนี่ยขอลานะครับไม่ลาไม่ล่าท้าผี ชาโดกับบัสนั้นนะครับผมขอเข้าไปบ้านผีสิงผมขอตั้งชื่อว่าบ้านมรณะแล้วกันนะครับ บ้านผีสิงมรณะนี้มีตำนานอยู่ว่ามีชายแก่คนหนึ่งหรือเสือชราเขาได้ตายลงไปเมื่อในปี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านนะครับผมอยู่ประเทศยุโรปเขาย้ายมาไทยเพื่อทำธุรกิจพันห้าร้อยล้าน นะครับผมแล้วเมื่อเขาได้เข้าไปเขาได้เจอสิ่งของบางอย่างที่อยู่นอกประเทศนะครับ สิ่งนั้นก็คือ ผมสิ่งนั้นก็คือมีดใบเล่มหนึ่งนะครับ ชาโดก็เอะใจว่าทำไมเขาทิ้งมีดไว้ตรงนี้วะ แทนที่จะเอามีดไปด้วย แล้วชาโดเมื่อวันรุ่งขึ้นเขาได้เดินทางไปยุโรป อเมริกาโนเอสเปรสโซ่นะครับผม <laughs> ได้เดินทางไปอเมริกา แล้วได้เจอ เป็ดตัวหนึ่งนะครับผมเขาเนี่ยได้ร้องเสียงกังวังเลยนะครับผมร้องถึงอ่าไอ้นี่เลยนะครับสุพรรณบุรีนะ ร้องถึงสุพรรณบุรี แล้วก็อาจารย์แดงนะครับก็ได้ยินเสียง อาจารย์แดงนะครับผมก็จะได้มาปราบไอ้ผีตัวนี้นะ อาจารย์แดงก็มาพร้อมกับพลังที่กล้าหาญอาจารย์แดงใช้มีดสามเล่มฟันคอเป็ดเป็ดตายหาแล้วครับผม และต่อจากนี้รัสกับชาโดจะทำยังไงต่อ รัสเนี่ยก็ได้ไปเรียนวิชาหมออาคมชาโดได้ไปเรียนวิชายุโรปนะครับผม แล้วเมื่อชาโดได้ยินภาษายุโรปเนี่ยชาโดก็มาแรปใส่ผีอาโชโลบาเลโลโซโลบาเลโลบาลาโบ ผีก็ฟังไม่รู้เรื่องก็